อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เก้า
เตี้ย stream ได้แล้วเตี้ย เต้ย stream ได้แล้ว
ไหน
ได้แล้ว
ไหน
stream ได้แล้วเต้ย
ไหนอะ
สุดยอด
ไหน
ส่งอันเลย
เลี้ยวเออ
ไหนดูดิ
แวร์ล่ะครับ
ดูดิสัตว์
ส่งไปยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กรีดเบาๆเหรอวะใช่ปะกรีดหรือไฟ
ปีอะไรวะเนี่ยตอนนี้แม่งผมทองไม่เหรอแหลมสี่อ่ะ
อ๋อ
โทรศัพท์
ผมใช้เน็ต Android เหรอ
เออไม่ใส่รหัส
กูใช้กูใส่
ไหนลองไปดูไอเนมดิ
เนี่ยดูอยู่
ทำเมสโตรเกต มองไม่เห็นอะ แล้วตีหนักอะ
แรงแม่ง
วันเล่ยังไง ปีสิบสามปีสิบสาม
ติดตามเลย
ไหนดูดิ แล้วมึงเข้า Free Fire อยู่ปะ
เข้าอยู่กูเจอ
เน็ตแม่งโคตรแรง
ช้าไอ้เหี้ยแม่งคนเข้ากันเยอะไอ้เหี้ย
มีคนดูไหมมีคน
เด็กโคตรเดือดอะดูมึงดู
เน็ตมึงอ่านแรงนะ
โอ
ไอ้เหี้ยข้นาดนี้แม่ง
ไอแบงค์ตอบว่าอะไร
จะขนาดไหน
ใครด่า
เน็ต ใช้เน็ตแรงๆป่ะวะ
ไม่คม
อย่า
อ่ามึงส่งอะไรไป
ได้
ไหนวะ
สัตว์ โคตรควักออกอ่ะ
เมื่อกี้ปีโล่ไว้ผมเตี้ยเมื่อกี้ตัวเตี้ยเล็กๆเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเหี้ยอะไรวะ
โคตรควักออกอ่ะ
ใส่
เจ็ดเค
เอาโก
โอ้โจฮาร์ด
ไอโจฮาร์ดเออ
โจฮาร์ดลูกนี้ดูแล้วยังยังโหด แต่
เอ้ย เฮ้ยเอาขยะไปทิ้งมาแล้ว
พออย่างโค้งไง
ไอ้นิวไอ้นิวไม่มาเนี่ย
แหลดยี่เหี้ยครับจังหวะนี้ เกิดอาการแหลดเมื่อเช้ากูทำเลยเว้ย
อืม แม่งบินเลยอ่ะ
สามเหลี่ยมแล้วอ่ะสามเหลี่ยมอ่ะ
แม่งโคตรบินอ่ะ
เมนดูกูดิเมน
ไม่ใช่คุณแล้วโอ้แม่งรับได้ไงวะ
อยู่อยู่อเมริกา
แต่เดี๋ยวนี้แม่งรับไม่ได้แล้วเว้ยลูกเนี่ยเดี๋ยวนี้คนแม่งรับไม่ค่อยได้แล้ว
เยอะแยะมีเยอะแยะอย่างเงี้ย
ตอนนี้คนมันสายพุ่งเยอะมันไม่นี่แล้ว
อ้าวเจ็ดเค
ชิปอ๋อ
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
อ๋อกองหลังมันเคลียร์พลาดเว้ย กองหลังไม่ได้เคลียร์ แต่แม่ง
โอ้ โหแม่งบินไปปาตั้งโกเลยอะดูดิ
บอลโลกบอลไอ้เหี้ยนี่ไอ้ลูกยิงโดกายิงอ่ะ มันอยู่ลาลิก้า เจ๊
โอ้โห